สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบ้านพร้อมที่ดิน 1 งาน 14 ตารางวาบ้านโป่งฮึ้งหมู่ 26 นะครับตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ จากจุดนี้จากเซ็นทรัลมา ทางเทิงประมาณ 12 กิโลเมตรนะครับ จะเข้าซอย 7 นะครับผม เดี๋ยวตามไปชมกันเลยนะครับ บ้านหลังนี้ทิ้งร้างไว้ค่อนข้างนานนะครับผม แต่ว่าหน้าติดถนนกว้างสวยงามนะครับ เดี๋ยวซอยนี้นะครับ ซอย 7.3 นะครับ เมื่อกี้เราผ่านมาที่ 7.2 นะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ มาเจอสามแยกจุดนี้เลี้ยวทางขวานะครับ เลี้ยวขวาไปอีกประมาณ 300 เมตรนะครับ ที่ดินจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ บ้านหลังนี้ขายที่ 590,000 บาทนะครับ บ้านพร้อมที่ดินนะครับ ใครอยากจะรีโนเวทใหม่หรือว่าสร้างใหม่ก็ตามสบายท่านเลยนะครับ นี่ครับจะอยู่ด้านหน้าซ้ายมือของเรานี่เลย นี่เลยครับ แปลงนี้เลย มีเพื่อนบ้านนะครับ มีน้ำมีไฟ จากถนนเชียงรายถึงน่าจะประมาณที่ 600-700 เมตรนะครับ ความกว้างของหน้าที่ดินจากมอเตอร์ไซค์แล้วก็สังกะสีของผมน่าจะอยู่ประมาณที่ 25 เมตรถึง 30 เมตรได้นะครับ ด้านหลังติดทุ่งนานะครับ เพื่อนบ้านข้างๆนะครับ ตัวบ้านค่อนข้างเก่าและโทรมนะครับ ถ้าให้ดี หรือทุบใหม่ทำใหม่นะครับ ติดถนนอยู่ใจกลางหมู่บ้านนะครับ พิกัดบ้านโป่งฮึ้งหมู่ที่ 26 นะครับ โฉนดคร่าวๆด้านหน้าแปลงนะครับ จะอยู่เจ้าของปักไม้ไว้อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันมุดดินไปแล้วนะครับ ยังหาไม่เจอนะครับ ให้คร่าวๆก่อนนะครับ แต่ด้านหลังมีนะครับ มีหมุดโฉนดนะครับ ด้านหลังมีหมุดโฉนด ด้านข้างก็มีเพื่อนบ้านนะครับ ครับ แล้วก็ตรงตามรั้วไปแนวสังกะสีเลยนะครับ ตัวบ้านค่อนข้างเก่านะครับ แล้วก็ทำมานานนะครับ เป็นบ้านโบราณนะครับ น่าจะรื้อทุบทำใหม่นะครับ ให้ดีนะครับ ภายในตัวบ้านก็จะมีต้น ขนุนนะครับลำไยนะครับ มะยมนะครับ มีบ่อน้ำด้วยนะครับหนึ่งบ่อนะครับ แต่จะอยู่ด้านมุมนะครับ ด้านมุมของตัวบ้านนะครับ ไม่มีผลนะครับ ต่อการสร้างบ้าน ใหม่นะครับ อาจจะสามารถ ล้างบ่อและนำน้ำกลับมาใช้ได้นะครับ เพราะเจ้าของเดิมปิดตายอยู่นะครับ น่าจะมีน้ำหรือเปล่าไม่รู้นะครับ มืดตื้อเลยนะครับ แปลงนี้อยู่ใจกลางชุมชนนะครับ มีไฟฟ้านะครับ มีน้ำประปานะครับ ความกว้างและความลึกของแปลงเดี๋ยวผมจะ วัดไว้ที่ท้ายคลิปอีกทีนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ 0932927167 นะครับโปรดติดตามคลิปหน้ากันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ